I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter.
น้ำป่ามาแล้ว ป่า
I can make it rain like a cash tsunami.
แต่นิดนึงก็เอา
Wanna slip and slide, we can link up.
พอ มีแรง
Working all the time, make it dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I'm glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around. Like, whoa, whoa, I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top-down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner. Hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down, down. Good things show up, got me saying wow, wow. Oh, I'm glowing so bright, I'm going solar. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa, I like it better when we all get loud.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเที่ยวทั้งปีมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป๋ามาของมาน้อยมากเลยป๋ามาแค่นี้เอง วันนี้เรามากันแบบพอเพียงนะคะ ก็พัดลมตัวหนึ่งแล้วก็แค่นี้พอ วันนี้เรานอนกันที่ล็อก7ที่สกายแคมป์นะคะโหยน้ำสวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะว่าจะไม่เล่นน้ำก็ต้องเล่นอีกแล้ว วันนี้ป๋าแค่นี้พอใช่ไหม เอามาแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้พอแล้วเรามาเราก็ล็อกเราเล็กไง
ใช่ก็มีแค่นี้แหละ
ก็แค่นั้นแหละเราก็ปูเสื่อนอนเลย อันนั้นไม่รู้ของใครมาวางไว้ นี่ <laughs> ที่เรามากันคืนเดียวนะคะ ดู
อันนี้ไม่รู้ของใครนะเนี่ย
ของใคร เอา ขนใหญ่
ฝนจะตกจะเก็บให้เขาก่อน
อ๋อเก็บให้เขาใช่ไหมอ๋อฝนจะตกเลยเก็บให้เขาก่อนนู่นน่ะป้าไว้นู่นก็ได้ เอาละเอาละ นี่มาคืนเดียวนะคะ อันนี้เรามากันแบบมินิแบบ พอเพียง อาหารก็ไม่เน้นทำนะคะ เน้นแกงถุงนะคะ แกงถุง อาหารสำเร็จรูปต้องสั่ง ฝนจะตกแล้วนะ แม่เราบอกว่าไปแป๊บเดียวนิดเดียวคืนเดียวคืนเดียวของนิดเดียวมันไม่นิดแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหสายแคมป์สายขน นี่เลยอ่ะจัดไป กลางไปเดี๋ยวเราก็ดูเข้าไปนะคะ ให้เขากลางไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะกางเต็นท์ทันฝนไหม อ้าว ทาร์ปเราเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลือเต็นท์ นิดเดียว
ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วก็รับกางเต็นท์คนละเท่าไหร่คะ
กางเต็นท์200 บาทต่อคนค่ะต่อคืน
200บาทต่อคนนะคะต่อคืนแล้วล็อกด้านหน้านี้จองยังไงคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ล็อกริมน้ำ
ที่อยากได้ ล็อกริมน้ำที่ก็อยากได้ feel สวยๆอะค่ะ
<chuckles> ล็อกริมน้ำก็จะประมาณ ทุกๆวันที่25ของเดือน
ค่ะ
เราจะเปิดจองของเดือนถัดไปค่ะ
อ๋อ
ก็คือลูกค้าจองมาได้เลย
อืม
หลังเวลาแบบเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะรับเปิดจอง
โอ้โหต้องรีบกันเลยนะคะเพื่อนๆต้องรีบๆกันเลยอ๋อหลังวันที่หลังเที่ยงคืนวันที่25
<chuckles> ใช่ค่ะ
เราสามารถปักหมุดได้เลยเราจะเอาเอไหน ตรงไหนที่ริมน้ำอือฮึ
สามารถเลือกได้ค่ะ ก็ถ้าสมมติมันว่างเราก็จะจัดพื้นที่ให้ลงแต่ถ้าไม่ว่างก็จะเป็นที่ถัดไปค่ะ
ค่ะ ส่วนมากคนที่เคยมาและรู้แล้วจะรู้ว่าล็อกไหนวิวแบบว่า
ใช่ค่ะ <chuckles>
ร้านแบบวิวหลักล้านนะคะแต่ทุกที่เท่ากันหมดนะคะล็อกใหญ่ล็อกเล็ก
เท่ากันหมดค่ะราคาเท่ากันทั้งลานริมน้ำสนามหญ้าแล้วก็
ค่ะ อืม
บริเวณที่เป็นแบบลานหิน
ทุกอย่างเท่ากันหมด
เท่ากันค่ะ
แต่ใครจะได้ล็อกใหญ่ล็อกเล็กอันนี้แล้วแต่ใครจิ้มนะแล้วแต่ใครจิ้มไวใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องแบบ <chuckles>
มือไวโอนไวนะขอบอกเลยโอเคนะคะก็นี่แหละค่ะบอกเลยอ่ะรีวิวนะคะสวยๆแต่บอกได้เลยนะว่าส่งซิก21
ค่ะ
A9 A12 ค่อนข้างแน่นนะคะค่อนข้างแน่นขอให้ไวนิดนึงนะคะวันนี้เราได้ A7 นะคะตรงนี้ก็ร่มไม้ดีนะคะเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวกันนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณอะไรคะ
ค่ะ <chuckles> แอนค่ะ <chuckles>
โอเคนะคะมีอะไรติดต่อไปทางเพจได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคทุกอย่างเงื่อนไขก็เป็นเหมือนทุกๆร้านทั่วๆไปนะคะก็อันนี้ใช้ไฟได้มีหม้อปิ้งหม้ออะไรใช้ได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบหม้อไฟฟ้าไม่ได้ให้ใช้ค่ะถ้าเป็นแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นเตาปิ้งย่างแบบว่าเป็นเตาแก๊ส
โอเค อ่าฮะ
กระป๋องหรือเป็นเตาที่แบบ ปิ้งใช้ถ่านอะไรเงี้ยใช้ได้ค่ะ
แอร์ใช้ได้ไหมแอร์เป็น
ได้ค่ะแอร์ถ้าไม่เกิน9,000 PPU แต่ว่าแอร์เราจะมีคิดเพิ่มต่อคืน
ค่ะ
ค่ะคืนละ200ค่ะ
อ๋อคือถ้าใช้แอร์เราจ่ายค่าไฟเพิ่ม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าแบบพัดลมอะไรเงี้ยใช้ได้ปกติค่ะ
แต่จริงๆก็ไม่น่าใช้เนาะเย็นมากอากาศเย็นมากอากาศดีมากแล้วก็วิวสวยแล้วอาหารล่ะคะที่นี่มีอาหารให้สั่งไหม
ค่ะกลางคืนอากาศก็จะเย็นหน่อย อาหารเหรอคะ มีค่ะเป็นป้ายจากร้านข้างนอก
อ๋อร้านจากข้างนอกมาส่งค่ะ
ใช่ค่ะร้านจากข้างนอกมาส่งสามารถโทรแบบว่าโทรสั่งเดี๋ยวเขามาส่งให้เราได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะโอเคก็ขอบคุณนะคะข้อมูลนะคะขอบคุณนะคะก็บรรยากาศดีนะคะเรามาถึงแล้วโหแบบว่าสวยมากนะคะตอนนี้เขากำลังเก็บลานเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเซตใหม่เข้ามาอีกใช่ไหมคะตอนนี้ก็เต็ม
<chuckles> ใช่ค่ะของ วันนี้ริมน้ำเต็มค่ะ
โอ้โหที่ไหนก็เต็มโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลขอบคุณนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเที่ยวนะคะโอเคค่ะไปเราไปดู A12 กันว่าสวยแค่ไหน หลังเที่ยงคืนของวันที่25นะคะรีบปักหมุดปักเป้ากันเลยนะคะ ไป ตอนนี้เจ้าของพื้นที่เขายังไม่มาเราก็ ขอชมก่อนละกัน อ๋ออันนี้ A13 เดี๋ยวนะเขามีกี่ A A13 อยู่ตรงนี้อันนี้ A14 นะคะริมนี้ก็จะเป็น A14 A14 จะอยู่ใกล้ปั๊มน้ำนิดนึงนะคะนี่ A14 นะก็มีทางลงน้ำไหมมีนะคะเราตะเกียกตะกายลงไปได้เลย แต่ว่าก็จะอยู่ใกล้ปั๊มใกล้ <laughs> ปั๊มน้ำ A13 หุย A นี้โอเคเลยแต่ร่มไม้อาจจะไม่ค่อยมีนะคะไม่รู้ว่าพระอาทิตย์ตกทางไหนเนาะร่มไม้อาจจะไม่ค่อยมี อันนี้อ๋อ A12 มันจะเป็น ช่วงโค้งนี่ A12 จะได้วิวสองทางเลย นี่นะคะ A12 จะได้ วิวสองทางเลยนี่เป็นช่วงโค้งน้ำแบบนี้เลยนะคะนี่ A12 จะอยู่มุมนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆให้ดู นี่ A12 นะคะ A12 ที่อยู่เนี่ยเป็นช่วงโค้งแบบนี้เลยนะคะเขากำลังเล่นน้ำกันเนาะเราก็ไม่รบกวนแต่ถามว่าร่มไม้ จะเย็นไหม ก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะคะก็ได้อยู่นะมันก็สวยแหละ แล้วก็ A11 แต่นุชว่าถ้าถามส่วนตัวนุชชอบ A11 มากกว่า นะนี่ตรงนี้เป็น A11 นะคะเพื่อนๆ A11 A10 9 10 11 นะนี่เป็นลานในใจนุชนะ แล้วเพื่อนๆชอบแบบไหนก็นะเลือกได้เลยนะคะนี่ก็จะเป็น A9 A10 A11 12 13 14รีบกดกันเข้ามาเลยนะคะรีบโอนนะโอนไวได้ไวนะจ๊ะทองคำมากๆแต่ A9 สวยสุด <laughs> นะ A9 ก็สวย A9 มีลานตรงนี้ด้วย เหลือรอบหน้าเราจะมา A9 อ่ะ ชอบมีลานกินกาแฟตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะมีลานหินให้นั่งกินกาแฟตอนเช้าตรงนี้ด้วยอุ้ย A9 work A9 A10 นะ A9 A10 คือสวยทุกจุดแหละ สวยทุกจุด A8 ก็สวย A7 ก็เลิศ A8 ยิ่งงามนะนี่ A8 นี่คือไม่โดนแดดเลย นี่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  ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ A8 แบบว่าคือความกว้างจะได้มากเลย แล้วก็ ไม่โดนแดดนะ A7 ก็อาจจะโดนนิดหน่อยโดนแดดช่วงนี้ นี่ A7 อันนี้บ้านเรานอนคืนนี้ อันนี้ A6 A6 ก็โอเค มี A2 ก็ A คือโซน AA ทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างเต็มนะคะ วันนี้ก็เต็มวันอาทิตย์ก็ยังเต็มอยู่นะคะ ให้ดูน้ำ ร่มเย็นมาก แต่อาทิตย์ก่อนนู้นน้ำจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็ยังโชคดียังมาแบบว่าได้น้ำสวยๆ เพื่อนๆชาวแคมป์ของเรามาอีก เซตหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่สั่งได้เลยนะคะ สั่งจากข้างนอกเข้ามา ดูสนามหญ้าดิสวยอะ สนามหญ้าแบบ น่ากินอะ นี่ อ๋อ ถ้าเรามานอนตรงนี้ <laughs> มันก็จะใกล้ๆกับ Allcamp ที่เราเคยมานะคะ เพื่อนๆ ตอนนั้นเรามาเราไปนอนตรงทางนู้นกันนู้นทางต้นไม้ใหญ่ มันจะมีแค่ต้นไทรเกาหลีนะคะ เป็นเขตแบ่งแดนแบ่งบ้านเราสำหรับ Allcamp กับ Sky Camp นะคะ นี่ เต็มทุกพื้นที่นะคะ โอ้แต่คุ้งน้ำแต่ทาง Allcamp เนี่ย พื้นที่เขาจะลาดกว่านะคะ ไม่ชันเท่ากับสกายแคมป์นะแต่ว่าลานเล่นน้ำก็จะคล้ายๆกัน แต่ของเขาจะเป็นเวิ้งค่อนข้างกว้างกว่านะคะ นี่เลยเห็นไหมเพราะว่าเขาจะทำหินแบบลาดๆเข้าไป มันก็พื้นที่เล่นน้ำเลยจะมากกว่า แต่สำหรับสกายแคมป์นะคะ ก็จะเป็นชันๆลงไปนิดนึง ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่อยู่ใกล้กันแต่สามารถเดินไปเล่นด้วยกันได้นะคะ นี่เราสามารถเดินไปเล่นด้วยกันได้โอเคค่ะอันนี้จะเป็น A1 ก็ลงไปเล่นน้ำ ที่ Allcamp ได้เลยนี่เป็น A2 เนี่ย A2 เขาบอกว่าตรงนี้ก็ว่างนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่เอาเราจะเอา A7 ไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเที่ยวก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะถ้าฝนตกน้ำอาจจะไม่ใสแบบนี้ ดูท้องฟ้า เต็มไปด้วยน้ำเลย นี่ตรงนี้อ๋อตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า นี่โอ้สวย เป็นลานหิน นี่ อ๋อ ทางนู้นน้ำไปไหนเขากั้นไว้ด้วย โอ้ย ตรงนี้มันจะเป็นแบบโค้งน้ำมาแบบนี้เลยเป็นสาม เขาเรียกอะไรสามแยกเนาะสามแยก ให้น้ำไปแบบนี้นะคะ แต่ข้างล่างเป็นก้อนหินหมดเลยโหน้ำน่าเล่นมากแรงตรงนี้น้ำลึกนิดนึงลึกแบบเล็กลึกเล็กๆแหละลึกแบบนั่งเล่นได้เนี่ยตรงเนี้ย น้ำไหลมา มีชิงช้าด้วย โอ้ เต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะคะทันฝนแน่นอนนะตกปล่อยๆก็ไม่เป็นไรเราไวนะคะก็เสร็จแล้ว เล่นน้ำได้ อ่ะไป ดูกันนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เลย ป้ากำลังทำหาวิธีเอา <laughs> เราจัดเต็มพื้นที่เลยนะคะมาเล็กๆคืนเดียว นี่น้ำเริ่มเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะฝนตกไม่แรงนะแต่ไม่รู้ว่าแรงข้างบนหรือเปล่านะน้ำเริ่มเป็นสีขาวเล็กน้อยนะคะก็ยังเล่นได้อยู่ก็รีบเล่นกันเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะเล่นน้ำกันเลย
Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you. R3 unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the Rocks. Crazy but I not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul. Help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was all over. Trust we ain't no amateur.
ไปก่อนนะป๋าเดี๋ยวมา ไปห้องน้ำแป๊บนึง ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันโดยรอบวันนี้คนไม่เยอะ เราจะพาไปดูร้านสวยๆสวยๆเขียวเหมือนขนมชั้นเลยอะน่ากินน่ากิน ตอนนี้เพื่อนๆชาวแคมป์ของเราริมน้ำก็พื้นที่ใกล้เต็มหมดแล้วนะคะทุกคนจองนะคะจอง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  นี่ให้ดูโดยอ้อม ไม่ได้ว่างเว้นเลยนะคะ ถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสอาจจะว่างนะคะแต่ก็ต้องจองอยู่ดีนะคะบริเวณริมน้ำเต็มตลอดเต็มถึงเดือนหน้าเลยนะคะ เพราะว่าน้ำ ช่วงหน้าหนาวน้ำน่าจะหมดนะคะอาจจะไม่มีน้ำเยอะนะคะดูพื้นหญ้าสิทุกคนเพื่อนๆดูดิ ดูพื้นหญ้านะคะอุ้ยน่านอนมากมันนุ่มๆโอ้โหใครทำร้ายหญ้าเขาเนี่ยนะคะคนที่ก่อไฟบนกองหญ้าเนี่ยน่าจะโดนปรับแน่นอนนะคะเพราะว่าเขามีกฎกติกากันอยู่นะคะ นี่ แล้วก็อุ้ยร้าน Allcamp มีกาแฟด้วยนะ เราสามารถสั่งได้นะคะกาแฟอ่ะ โอ้ เนี่ยถ้าลานบนพื้นหญ้าเนี้ยไม่ต้องจองนะคะ มาได้เลย แต่จองไว้ก็ดีนะคะปักหมุดปักเป้าไว้เลยนะคะดีมากเนี่ยลานข้างบนก็คือวิวสวยนะคะเพียงแต่ว่า ไม่ติดธารน้ำเท่านั้นเอง สวยมากๆลานกว้างเลย โอ้ห้องน้ำอยู่นี่ พอดีเลยมาเจอห้องน้ำห้องน้ำมี2จุดนะคะมีตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้ห้องน้ำสวยไปดูลานเขาก่อน โอ้ ทุกๆพื้นที่แบบ น่านั่งน่านอนหมดเลยค่ะมีต้นไม้ร่มเย็นดีสบายไม่ร้อนนะคะแล้ววันนี้อากาศก็ดีพรุ่งนี้น่าจะมีหมอกนะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยไม่มีแดดนะคะ มาฝนตกไปเมื่อกี้ไปปล่อย เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรอบเลย มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะช่องเที่ยวทั้งปีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่กดติดตามให้กำลังใจทางช่องของเรานะคะถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดนะคะข้อมูลหรือ คำพูดคำจาที่ไม่สุภาพหรือว่าไม่เรียบร้อยนะคะก็กราบขออภัยด้วยนะคะก็เราทำช่องขึ้นมาเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะ นี่ห้องน้ำชาย ไปเราไปห้องน้ำหญิงกันนะคะ ที่ ไปดูห้องน้ำกันนะ ปุ๊บ โอ้ โหอ่างล้างหน้าเขาเฮ้ยอ่างล้างจานดิ ว้าว อ่างล้างจานสวยมากดี สะอาดแล้วสวยด้วยมีน้ำยาล้างจานให้ด้วยมีสกอตไบรท์ให้ด้วยนะคะถังขยะ สะอาดสะอ้านนะคะ โอ้ ใบไม้เขากวาดเก็บเรียบร้อยมากค่ะเพื่อนๆเราก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะไปเข้าห้องน้ำโอ้ยสวยอะ ห้องน้ำสะอาด โอเคห้องน้ำกับห้อง สุขาก็จะอยู่ด้วยกันเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะนี่ แต่เราไม่ได้รองเท้าแตะเข้ามา ไปเข้าห้องน้ำกัน เปิดไฟก่อนนี่ มีน้ำอุ่นด้วย โหฝาเป็นปูนเปือยสวยห้องน้ำสะอาดนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะไปเล่นน้ำกันดีกว่า นี่ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง โอ้ที่ล้างจานตรงนี้ใหญ่มาก ที่ล้างจานตรงนี้ใหญ่มาก โอ้ ชาวบ้านที่เขามีน้ำมีริมน้ำเนาะ ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะที่สกายแคมป์นะคะที่ทำที่สวยๆให้เราได้พักผ่อนกันนะคะที่แบ่งปันความสุขแล้วก็วิวดีๆให้กับ เพื่อนๆพี่น้องของเรานะคะชาวแคมป์ทุกคนเลยนะคะ ไป วันนี้เราจะกินอะไรดีนะ นี่เมนูโอ้มองไม่เห็น ริมคลอง ร้านสีทองกุ้งสดโอ้ย ซีด เราจะกินอะไรดี มีหมูกระทะด้วย หมูกระทะสูตร 1สูตร 2สูตร 3บิ๊กก้องโอเค มันใกล้เกินไป สร้างบรรยากาศอะไร อาหารว่างเต็มโต๊ะเลย มีแต่อาหารว่าง แค่เนี้ย ไฟมันแจ้งไม่พอหรอกเนาะดู นั่นน่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แจ้งไม่พอจริงๆ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่สกายแคมป์โอ้โหสวยงามมากๆเลย วันนี้จะมีแต่เต็นท์ริมน้ำนะคะ เสียงก็จะเงียบเบาสบาย มีแต่เสียงจิ้งหรีดนะคะ จักจั่นจิ้งหรีด นี่เลยบรรยากาศยามค่ำคืน ที่สกายแคมป์นู่นป้าเรานั่งกินข้าวอยู่โน่นนะคะ ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เฮ้ย ปกติเราจะมากางเต็นท์ทุกที่ส่วนมากจะเป็นเสาร์ มาเสาร์กับอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะว่าบรรยากาศดีมากคือดีงามนะคะเพื่อนๆไป คนไม่เยอะ เล่นน้ำสบาย อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งก็จะประมาณลาน9ลาน10ลานถึงลาน14นะคะ ก็จะไปทางนู้นเลยนะคะ เราไปกินข้าวกันนะ เรากินง่ายๆนะคะ วันนี้ก็แกงทุงเหมือนเดิมนะคะ ไปกินข้าวกัน กินแค่นี้ อันนี้กินแค่นี้พอแล้ว กินข้าวกินกับอะไรก็อร่อย เพราะว่ากินไปฟังน้ำไหลไป
ใต้ ใต้แสงตะเกียง
ใต้แสงตะเกียง ไม่ได้ใต้แสงตะเกียง ใต้แสงไฟ ข้างๆแสงข้างๆแสงตะเกียง
ใต้แสง ใต้แสงเทียน
แล้วก็ฟังน้ำไหลไป ก็มีความสุขแล้ว เราต้องการบรรยากาศก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กินข้าวกับป๋าเรานะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปกินข้าวกัน นั่งกินข้าวเหมือนคนอกหัก ดูสีผมซะก่อนตั้งแต่ออกทริปออกแคมป์มาเนี่ย สีผมเปลี่ยนไป <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอากาศดีมากเลย แต่ตอนนี้ก็สายกันนิดนึงนะ ประมาณ 7:30 นะคะ เพราะว่าตอนเช้าโหอากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ตอนเช้าเราก็นั่งสมาธิกันเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวกัน โอ้โห บรรยากาศยามเช้า ตื่นมาแล้วเจอแบบนี้ โอ้ย สุดฟินค่ะ สุดฟิน พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วไปค่ะ ทุกคนไปดูรอบๆบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ มันก็อาจจะไม่ต่างจากตอนเย็นสักเท่าไหร่ แต่อากาศมันก็ต่างนี่ คนตื่นสายนะคะ ตื่นสายมาก
เดี๋ยว ไป
ไปไหนไป Allcamp
รีวิว Allcamp ต่อเลย
เอาแล้วกัน Allcamp ไปแล้วนะคะ ก็ไป เดินเที่ยวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปห้องน้ำ บรรยากาศก็จะเหมือนเมื่อวานตอนเย็นๆนะคะ แต่เพียงแต่ว่าแสงแดดมันจะสาดไปคนละที่นะคะ แล้วก็อากาศตอนเช้า เย็นสบายนะคะ เย็นสบายมากๆเลย สดชื่นมากๆ ความสุขที่ได้นั่งกินอาหารเช้า กินข้าวเช้า กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ริมน้ำ โอ้ย ทำไมเขาช่างโชคดีอย่างนี้หนอ มีบ้านแบบริมธารนะคะดูสิ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเที่ยวทั้งปีนะคะเราแซนด์วิชโคเมน นี่ค่ะไฟอ่อนๆ เอาลวกได้นะ ร้อน
ตอนนี้ทำอะไรกินอ่ะ
ก็กินแทนข้าว
หืม
กินแทนข้าว กาแฟคาราเมล มันไม่หวานนะ แต่มันหอมคาราเมล ไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> และแล้วเราก็หนีฝนไม่พ้นนะคะเพื่อนๆโอ้ป่าเรา <laughs> เก็บเต็นท์ไม่ทันเสร็จนะคะฝนตกเลยแรงด้วยเอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันเลยค่ะทุกคนเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม ดูฝนดูฝน ชุ่มฉ่ำกันเลยของป๋าเก็บเสร็จแล้วยังเหลือของ อีก2เต็นท์นะคะยังเก็บไม่หมดนะตอนนี้เราไม่มีที่อยู่แล้วฝนสาดเปียกหมดเลย สนุกสนานกันไปเลยนะคะส่งพลังความสุขความเย็นกับสายฝนตรงนี้เลยนะคะแล้วเราก็คงจะต้องขอลาจากกันแล้วกับทริปนี้นะคะที่สกายแคมป์นะคะเพื่อนๆโอ้โห ตามกันมานะคะเพื่อนๆ พักผ่อนแบบสบายๆนะคะทุกๆที่ที่เราไปนะคะส่งพลังความสุขให้กับเพื่อนๆFC ช่องเราทุกคนเลยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะช่องเที่ยวทั้งปีดูป่า <laughs> โอ้สุดยอดเลยค่ะนะคะขอบคุณมากๆทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เราจะสรรหาความสุขทุกๆที่มาส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราช่องเที่ยวทั้งปีวันนี้ลากันไปกับสายฝนจ้า นิดนึงนิดนึง น้ำเปลี่ยนสีแล้วค่ะเริ่มเป็นสีขาวขุ่นแล้ว ถ้าเป็นสีแดงก็ตัวใครตัวมันกันเลยทีเดียวดูดู แต่นิดนึงก็เอาพอมีแรง นี่ขนาดเราลากันแล้วนะคะเดี๋ยวลากันอีกรอบ อยากเล่นน้ำอ่ะล่ะ เก็บเต็นท์เสร็จอยากเล่นน้ำ น้ำมาน้ำขาวมาแล้ว คอยดูจะขึ้นไม่ทันนะ <laughs>